ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ดินผืนนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 ล็อกนะครับ7 ล็อกนะครับ แบ่งขายนะครับล็อกละ 78 ตารางวา 78 ตารางวาคุณได้อะไรบ้างครับนี่คุณได้ 1ทำเล คือถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ 2 คือไฟฟ้านะครับ 3 คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบอ่ะ นี่ครับดู บรรยากาศโดยรอบเห็นไหมเป็นบรรยากาศแบบว่าวิวนาด้านหน้านะครับ ครับ แล้วไม่พอ ที่ดินผืนนี้นะตรงนี้นะ คุณจะได้ เขาเรียกว่าไงนะ ได้เป็นมรดกให้ลูกหลาน ซื้อมายังไงก็มีกำไร 78 ตารางวา ราคา170,000 เอ้ย 170,000 บาท ใช่ แล้วคุณเชื่อไหม คุณอยู่ต่างจังหวัด อยู่ในตัวกรุงเทพคุณอยากมีที่ต่างจังหวัดและสามารถปล่อยต่อได้ โดยที่ว่าไม่ต้องปล่อยยากเลย ที่ดินผืนนี้แหละตอบโจทย์นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณไม่ได้หนึ่งคุณไม่ต้องการมาทำสวน คุณต้องการซื้อเก็บไว้ แล้วมีให้มีอนาคต ที่แปลงนี้มีแน่นอนครับ ยังไงก็มี เพราะอะไร เพราะดูดิ ทุกอย่างพร้อมสรรพนะครับ คุณไม่ต้องไปพัฒนาอะไรเลยทุกอย่าง ถามว่า 78 ตารางวาเยอะไหม เกือบงานนะครับ ที่หนึ่งเกือบงานเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ เยอะพอสมควรเลยแหละสำหรับบ้านหนึ่งหลังที่เขาขายกันอยู่ ที่เขาเป็นบ้านจัดสรรที่อะไรขายกันอยู่ ประมาณ 50-60 ตารางวา ครับ ไม่รู้เป็นตารางเมตรด้วยไหมผมไม่แน่ใจ แต่เนี่ยที่แปลงนี้ 78 ตารางวานะครับ ถ้ากี่ตารางถ้าคูณ 2ไป คูณ 2หรือคูณ 4ไม่แน่ใจนะติดละติดเป็นตารางเมตรนะครับ คุณจะได้อย่างนี้เลย นะ ผมว่าทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับทำเลอย่างเงี้ยที่คุณต้องซื้อ แล้วคุณต่อไปคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะขายไม่ได้ ถ้าคุณขายคุณซื้อไปจากผม170,000ผมการันตีราคาเดิมได้ ผมสามารถมีคนซื้อให้คุณได้ ถ้าคุณซื้อจากผมไปนะ ผมการันตีราคาเดิมได้ แต่ถ้าคุณได้กำไรไปโอเค ผมจะไม่เกี่ยงนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจก็กินกลางเข้ามา แปลงนี้เป็นแปลงเบสอีกหนึ่งแปลงนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย